สำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ เวิร์กช็อปของเรานะคะวันนี้นะคะเดือนสุดท้ายไม่ใช่เนาะ <laughs> สัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะซึ่งเป็นเดือนแห่งการสนุกสนานนะคะการ เล่นน้ำนะคะตอนนี้เราอาจจะเครียดบ้างมันร้อน นะคะแต่ไม่เป็นไรเราสนุกไว้นะคะร้อนยังไงก็ให้มันร้อนข้างนอก ข้างในอย่าร้อนละกันนะคะใจเย็นๆใจร่มๆกันนะคะวันนี้เราก็มาดูนะคะเวิร์กช็อปของเรา
ก็คือที่ร้านขายขนมตาลเนาะขนมตาลเนี่ยจริงๆแล้วตาลมันปีหนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวเนาะหมายถึงว่าในในฤดูกาลที่เราจะเอาเนื้อมันมาใช้ได้เนี่ย นะครับก็ประมาณสัก มิมิถุนากรกฎาเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บลูกตาลแล้วก็ยี ยีแล้วก็เก็บไว้มันสามารถเก็บแช่เย็นไว้ได้เวลายีเนี่ยเราต้องยีกับน้ำเกลือเกลือแบบเข้มข้นเลยนะหมายถึงว่าใช้เกลือหนึ่งกำมืออะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ยีแล้วก็กรองไว้หมายถึงว่าก็กรองปกตินี่แหละนะครับแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ แช่ช่องธรรมดานี่แหละไม่ต้องเป็นช่องฟิตนะครับก็คือสามารถแช่ไว้ได้แต่สมัยโบราณเขามีวิธีที่ทำให้มันแห้งแต่อันนี้ลองทำหลายทีแล้วแต่ไม่ ไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจวิธีเขาเขาทำให้มันแห้งแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่บ้านใช้วิธีนี้ก็คือทำแล้วก็แช่เย็นเก็บไว้ นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ชอบถามว่ามันตาลแท้ไหม <laughs> เราเราก็จะมีปัญหาประจำเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตาลมันมีฤดูเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วคือเราสามารถเก็บแล้วก็ก็สามารถเอามาทำได้ตลอดนะครับจริงๆแล้วคนที่ทำประจำเนี่ยคือพี่สาวผมเนาะแต่ว่าผมก็ เป็นลูกมือพอช่วยทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ง่ายเพราะขนมตาลไม่ได้ทำแล้วอยู่ดีๆมันจะขึ้นนะครับเรียนครั้งเดียวเนี่ยไม่เป็นต้องบอกอย่างนี้ต้องทำแล้วทำอีกขนมตาลเป็นขนมที่ต้องทำแล้วทำอีกคล้ายๆขนมเค้ก เค้กมันอาจจะง่ายกว่าขนมตาลด้วยแต่ว่าขนมตาลเนี่ยถือว่ายากกว่าเพราะว่าบางทีก็ฟูบางทีก็ไม่ฟูอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีผล จาก คือวัตถุดิบส่วนผสมเนี่ยมันเป๊ะนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าพอทำแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ความมันอาจจะเป็นความเข้าใจคือ เย็นไปไม่ขึ้น ร้อนไปไม่ขึ้น อย่างนี้เลย อ่าอ่าสมัยก่อนเราต้องไปตากแดดให้มันให้มันฟู การตากแดดเนี่ยมันจะทำให้มันทำให้เกิดยีสต์ธรรมชาติซึ่งมันจะมีความเปรี้ยวแต่ขนมตาลปัจจุบันถ้าใครกินของผมมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับเพราะว่าเราเราใช้ยีสต์ ยีสต์สำเร็จรูปมามาแทนแทนการการไปตากแดดเพราะว่าตากแดดเนี่ยเวลาคนกินบางคนรู้สึกว่าขนมมันบูดไหมแต่จริงๆขนมไม่ได้บูดขนมตาลจริงแล้วมันต้องมีความเปรี้ยวหน่อยๆนะครับถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนแต่สมัยนี้เราก็ก็ปรับสูตรออกมานะครับ โอเค ทีนี้ ส่วนผสมเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกพี่พี่สมใจพูดไปกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมทำเลยนะครับ
ค่ะขั้นตอนแรก
อ่า ผสมแป้งก่อนเนาะ
ผสมแป้งก่อน
อ่าเนื้อตาลเนื้อตาล
อันนี้
อันนี้เราทำครึ่ง
เนื้อตาล
เราทำครึ่งกิโลแป้ง
ครึ่งเอาแป้งครึ่งกิโล
แป้งครึ่งกิโลนะครับเนื้อ
เนื้อตาล
เนื้อตาลขีดครึ่งถึงสองขีด
เนื้อตาลขีดครึ่งถึงสองขีด
เยอะกว่านี้มันจะมันจะหนึบเหมือนขนมกล้วย
เยอะ อ๋อ มันจะเหนียว
ใช่ครับซึ่งมันจะไม่ฟู
ว่างั้น มันไม่ฟู
ใช่ครับใส่ตาลเยอะไปไม่ใช่ว่าดี
อันนี้แป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเจ้าครับ
แป้งข้าวเจ้าครึ่งโล
แป้งข้าวเจ้าครึ่งโล
ค่ะ
อ่ะอันนี้เราตวงมาแล้วเรา
เอาแล้วทำไมทำไมมันมันเป็นก้อนอ่ะ ไอ้ตาลอ๋อ
ก็เราแช่เย็น เราแช่เย็นจนน้ำมันออกไปหมดแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหลือแต่เหลือแต่เหลือแต่เนื้อตาล
น้ำน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายครับ
เท่าไหร่
น้ำตาลทรายสี่ขีดครับ
สี่ขีด
อันนี้เราจะผสมพวกนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยผสมกะทิทีหลังนะครับ
อันนี้เราก็เคล้ากันก่อน ผสมกันก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ เราเคยเห็นแต่ที่มันเป็นน้ำน้ำสมัยก่อนเห็นเขาทำที่บ้านโอ้โหยากเย็น
เอ่อ ส สมัยก่อนคือคือเขาเกิดตาลแล้วเขาก็ก็ใส่กะทิเลยแล้วก็แล้วก็ไป
เออ
แล้วก็ไปตากแดดไว้
อืม ไปยีลูกตาลไว้แล้วก็ตากแดดเป็นวันเลยเออเป็นนึ่งโอ้ยมันก็ยังไม่นั้นแทบออก
เอ่อสูตรโบราณเนี่ยเขาไม่ใส่ไข่ แต่ว่าอันนี้เราจะใส่ไข่
อ๋ออันนี้ใส่ไข่
เราจะใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่ด้วยหนึ่งฟอง อันนี้เราต้องเติมใส่กะทิด้วยใช่ปะ
ใส่กะทิที่หลังครับ
อ๋อใส่กะทิที่หลัง อันนี้เราเข้าแป้งก่อน
ใช่ครับ
นวดแป้งก่อน อันนี้ถามเล่นๆนะ เราเคยนวดแล้วเหนียวๆไปทอดไปนี่ได้ปะ
ได้นะ
ได้ แต่ว่ามัน
ได้ได้ได้ทำเป็นไปทำเป็นขนมอื่นได้แต่ว่าเราก็ต้องเติมเติมกะทิให้มัน
อ๋อ อ๋อต้องใส่กะทิอยู่ดี
ให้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 มันนวดแป้งเหมือน
อ๋อ
เหมือนแป้งขนมเค้กเหมือนเหมือนแป้งอะไรบัวลอยอย่างนั้นก่อนอ่ะ
อ่าแล้วนี่เราใช้แป้งข้าวเจ้าเอาเข้าใจง่ายขนมตาลคือการใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนเขาโม่เอา
ค่ะ
นี่นี่เนี่ย
อ๋อแต่อ๋อแต่ก่อนเขาโม่ข้าวไอ้โจโม่ไม่เอามาโชว์อ่ะ น่าจะโอ้โหใช้
โม่เลยเนาะ
โม่เอาสเกลนั้นมาใช้มาให้ดูเลย
สองชั่วโมงถึงจะได้กินนะ
นะคะ
ก็จะโม่แป้งได้มัน
กว่าจะโม่แป้งได้
อร่อยกว่าเพราะคุณภาพแป้งดีกว่า
อ๋ออร่อยกว่าแบบนั้น
ใช่เพราะว่าแป้งสำเร็จมันคุณภาพแป้งมันต่ำกว่าครับ
แต่นี่มันง่ายอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมมันง่าย มันง่ายต่อการทำอันนั้นมันยากนานๆได้ก็เลยนานๆได้กินทีเอา
อ่า ทีนี้ก็กะทิครับ
ทีนี้ก็ใส่กะทิ อันนี้เป็นหัวกะทิ
กะทิเอ่อหัวกะทิครับหนึ่ง ถ้าเป็นถ้าเป็นมะพร้าวขูดก็ก็คือครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
คั้นให้ได้น้ำหนึ่งกิโล
คั้นให้น้ำให้ได้หนึ่งกิโล
ใช่ครับ เราอยากให้มันกว่านั้นเพิ่มได้แต่ว่าตัวตอนเป็นน้ำก็ก็ต้องเท่านี้
ก็เพิ่มได้ คือจะจะข้นแค่ไหนก็ได้แต่ว่าเอ่อกะทิหนึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ ค่อยๆเทไปก่อน แล้วก็คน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 
ปกติใช้มือขยำหรือว่าใช้ไม้พายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นครับ
ปกติ อ๋อต้องใช้ปั่นอีกต้องปั่นอีก
อ๋อปกติมือขยำ
มือขยำ
ปกติมือขยำ
<laughs> อันนี้สร้างภาพ
ปกติมือขยำ
<laughs> ไม่ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องผ่านมือเรานี่แหละแล้วเราก็ล้างสะอาดแล้ว นะคะ
หมายถึงว่าถ้าขยำมันจะเข้ากันกว่าใช่ไหมล่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราปั่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อต้องปั่นเอาไปปั่นอีก
ใช่ครับปั่นให้ส่วนผสมมันเข้ากัน
มันไม่เข้ามันไม่มันไม่ไม่เข้ากันดีเนาะเพราะว่า อ่าเนื้อตาลมันยังไม่เข้า
จริงๆของจริงๆใช้มือนวดจนเข้าเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือทำให้ดู
แต่แต่ที่บ้านก็ยังต้องปั่นใช่ไหมทำที่บ้านก่อน
ปั่นทำทำมากครับ
เอาแล้วเวลามันทำที่นี่คือเตรียมเตรียมแป้งแบบนี้มันจากบ้านหรือว่ามันทำนี่
เอ่อทำสำเร็จมาจากบ้านเลยครับแช่เย็นไว้
อ๋อสำเร็จมาจากบ้านเลยช่วงที่ ขายดีๆเนี่ยอ่ะช่วงปีใหม่อะไรขายดีๆแบบนี้ใช้ใช้ประมาณเท่าไหร่
สองกิโลประมาณ
สองกิโล และทั้งปี
บางทีอาจ บางทีอาจจะถึงสามกิโล
และทั้งปีใช้ตาลไปกี่พันลูก
อืมไม่เยอะขนาดนั้น คือคือเราไม่ได้เปลืองตาลเพราะว่าเหมือนที่บอกแหละพอ
<laughs> อ๋อ มันใช้นิดเดียว
คือถ้าใส่ตาลเยอะมันไม่ฟูอย่างว่านะ
อ๋อ
ไม้หนึ่งเอา เราต้นตาลมันมีเยอะเราเลยใส่
เนาะ
คือคือใส่เยอะมันก็คือไม่ขึ้น
ใส่เยอะมันไม่ขึ้น
คือ คืออารมณ์แรกอารมณ์แรกก็คือไม่ขึ้นสุดท้ายคือมันไม่ขึ้น
มันเหนียวนึบเหมือนขนมกล้วยหมดเลย
อ๋อ
คือเราเราก็คิดว่าอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นคนอื่นทำไมเขาทำขึ้น
กว่าจะรู้สูตรนี้ได้นานใช่ไหมคะ
จริงๆแม่เขาก็ทำเป็นเขาก็ทำมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่เราเด็กๆแล้วล่ะ
อ๋อแต่สมัยก่อนป้าคงไม่ได้ตวงละมั้งกะกะเอาใช้ความชำนาญพิเศษ
ใช่ใช่เมื่อก่อนเขา
นะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตวงเอาใช้วิธีกะเอานะคะก็เลยอ่า ลองผิดลองถูกตอนนี้นะคะก็เป็นสูตรถาวรไปแล้วนะ ใส่น้ำตาลเยอะมันจะฟูไหม
น้ำตาลเยอะๆก็ฟูครับน้ำตาลไม่ไม่มีผลต่อความฟู
อ๋อ น้ำตาลไม่มีผล
ใช่ครับ
นอกจากน้ำตาลทรายเราใช้น้ำตาลอื่นได้ไหม
ที่ ที่ น้ำตาลปี๊บได้ครับ
น้ำตาลปี๊บได้
คือส่วนที่มีผลต่อการฟูคือคือเนื้อตาล
คือ เนื้อตาลอย่างเดียว
เนื้อตาลกับยีสต์
อ๋อ
จะมีผลว่าฟูไม่ฟูคือเนื้อตาลกับยีสต์ครับ
อันนี้ต้องผ่านปั่นก่อนนะคะให้มันเข้ากันเอาไฟไม่ติดเอาไม่ได้เสียบ
ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
มันจะปั่นได้ไหมน่ะ
เอา เอาเป็นอะไร อืมอืมอืม อ่าเราปั่นนะคะเพื่อให้อ่าเนื้อมันเข้ากันนะคะให้ให้มันเนียนอะเนื้อมันเนียนนะคะ เพราะว่าไอ้ด้วยความที่ว่า เนื้อตาลเอ่อเนื้อตาลที่เราฟิตไว้นะคะเขาก็จะแข็งเป็นก้อนอยู่นะคะก็เลยอ่าต้องมาปั่นให้มันเข้ากันนะคะเนื้อจะได้เนียน อ่าเข้ากันนะคะ อ่ามันมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ค่อยไปรุ่นเนี้ย
เหนียวมันเหนียว
อ่า มันต้องมันต้องน้อยๆหน่อย อ่า เข้ากันยังงั้นเราออกมาหนึ่งก่อน แล้วก็ไปกรอง โอ้โหหลายขั้นตอนขนาดนี้
กรองเพราะว่าบางทีมันมีเศษเนื้อตาลเศษ
อ๋อกรองเพื่อ
มีเศษเนื้อตาลติด
มีเศษเนื้อตาล
เกลียด
ซึ่งเป็นใยมันนะเวลาเราคั้นอ่ะ
คนไปเรื่อยครับ
โอ้ดีจังเลยน่ากินแล้วสีออกละ
ไอ้แล้วไอ้
สีตาลใช่ไหมนะ
ไอ้สองขีดอันนั้นนะใช้ตาลกี่ลูก
อุ้ย
เยอะดิ
น่าจะประมาณสองลูกนะ
สองลูก
เพราะกว่าจะได้เนื้อตาลขีดหนึ่งนี่
เอ้าเราคั้นแล้วเราคั้นเราคั้นต้องใส่น้ำไหมตะกี้นี่ว่าใส่เกลืออย่างเดียวเหรอ
ใส่น้ำที่ใส่น้ำเราใส่น้ำน้ำนี่คือเยอะเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
แล้ว เอ้าแล้วอ๋อมาแช่แล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปเกิดไงเดี๋ยวเราไปกรองในถุงผ้า
อ๋อ
กรองให้มันหยดติ้งติ้งติ้ง
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่กว่าจะได้มานี่มันยากนะ
อ๋อไปกรองเหมือนในที่เขากรองขนมจีนอะใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ่ะแยกเขาเรียกแยก แยกเนื้อแยกน้
เราจะ เราจะเอาแป้งมันเราจะแป้งจากตาล
ำอ๋อเอาจะเป็นจากตาลอืมอืมอืมเขาก็เข้าใจไม่รู้เราเห็นเขาทำนี่ไม่เห็นเขากรองเขาบีบเสร็จก็ไปตากแดดเลยกรองเขาก็กรองนะ
อ๋อสมัยสมัยก่อนเขาใช้กระชอนธรรมดา
กรองให้มันเป็นน้ำอ่ะ
เขาเขาใช้กระชอนเนาะเขาก็กรองนะ
ใส่กระแปงไว้ใส่หม้อไว้ไปตากแดดเป็นวันมันนึ่งเออแข็งเป๊ก
ตอนบ่ายๆถึงจะนึ่งได้
อืม
ไม่ได้กรองไม่ได้กรองผ้าขาวบางให้มันหยดติ้งติ้งใช่ไหม
ไม่รู้อะ อืมตากแดดทั้งกระแปงเลย
เอาทั้งเนื้ออย่างนั้นอ่ะ
อืมทั้งเนื้อทั้งน้ำอ่ะ
มันก็จะเป็นเศษเป็นเศษเศษใหญ่ๆก้อนๆอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่แต่แต่ทีนี้มันจะแยกมันจะแยกกันอยู่แล้วค
เหรอื
อน้ำใสมันจะขึ้นบนแป้งมันจะตกล่าง
เอาเหรอ
อย่างนั้นก็ได้ไงอย่างนั้นก็ได้แต่มันช้าไง
อืม
เค้นเขาตากกันเป็นวันๆอ่ะ
แป้งมันจะตกล่างอยู่แล้วธรรมชาติของแป้งอ่ะ
อ่า เสร็จแล้วเขาก็ไปนึ่งไม่ขึ้นหรอกไม่ฟูหรอก
เราต้องเราต้องเราต้องใส่ยีสต์เป็นตัวช่วย
อ๋อต้องใส่ยีสต์ใส่ยีสต์นี่เราต้องพักไว้อีกไหม
ไม่ต้องครับคนแล้วก็
พอคนเข้ากันแล้วนึ่งได้เลย โอเคนะคะเดี๋ยวเราให้ดูขั้นตอนการเตรียมแป้งกันก่อนนะคะ
แต่จริงๆพอใส่ยีสต์แล้วพอสมมติว่าทิ้งนานๆนึ่งทั้งวันต้องแช่เย็น
อ๋อ
ถ้าไม่แช่เย็น
มันเปรี้ยว
ก็ไม่ขึ้น
อ๋อก็ไม่ขึ้นมันเปรี้ยวไหม
ใช่ครับ
อืม
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวขึ้นหรอกครับแต่ว่ามันจะไม่ขึ้น
อ๋อมันจะไม่ขึ้นยีสต์มันจะตาย
ใช่
ถ้ามันร้อนๆแบบนี้ต้องรีบถ้านึ่งไม่หมดต้องต้องเอาเข้า
ต้องแช่เย็นไว้
ตู้เย็น อืม
ไม่แช่น้ำแข็งนี่แหละครับที่ร้านก็ที่ร้านก็แช่น้ำแข็งเหมือนกัน
เอาแช่น้ำแช่น้ำแข็งธรรมดาคือไม่ให้ ไม่ให้ร้อนมากนัก
ใช่ครับ
ค่ะ
เค้กของง่าย
แล้วการนึ่งนี่ใช้เวลานึ่งเท่าไหร่
สิบห้านาทีสุก
สิบห้านาทีสุก
แคะได้เลยขนมตาลนะขนมอื่นแคะไม่ได้นะ
อ๋อพอพอสุกแล้วก็
ขนม ขนมถ้วยต้องรอเย็นอีก
พอพอเอาออกจากหม้อนึ่งแล้วก็แค่ได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะอ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้กระทงใบตอง
แต่ถ้าทำบ่อยๆก็ไม่ยาก อ่า
ขายไม่ได้คนอื่นเขาขายได้เราขายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าใส่ถ้วยขายได้
<laughs>
ไม่ใช่ยี่ห้อหรือไงไม่รู้ไม่แน่ใจเราเคยเปลี่ยนมาใช้กระทง
เรื่องไงใช่ อ๋อ
ลูกค้าไม่ซื้อ
ไอ้กระทงนี้ขายดีอีกอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นถ้วยแบบนี้มันก็ก็ดีไงเราก็ไม่ต้องเดือด
ลูกค้าไม่ซื้อเราก็เลยงงว่าทำไมลูกค้าไม่ซื้อเราคนอื่นเขาขายใส่กระทงทำไมเขาขายได้
<laughs> ใช่ธรรมดามันก็ต้องใส่กระทงใช่ไหม
เออเราใส่แล้วขายไม่ได้
เออขนมตาล อ่ารูปทรงมันไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่อันนี้ใส่ถ้วยแล้วก็เออมันคงคล้ายๆขนมถ้วยแล้วมั้ง
เราจำยี่ห้อได้
<laughs> เอาจำยี่ห้อได้อันเนี้ยของแท้ใช่ไหมของแท้จากร้านนี้ต้องใส่ถ้วยไม่ได้ใส่กระทง
วันหนึ่งเคยนึ่งมากสุดนั้นน่าจะยี่สิบห้าซึ้ง
ยี่สิบห้าซึ้ง
ซึ้งใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ้งซึ้งละห้าสิบถ้วยเนี่ยนะ
โอ้โหเท่าไหร่น่ะ วันหนึ่งอ่ะแล้วก็ขนมถ้วยอีกอ่า
อืมทำอย่างเดียวเลยทำ
เอาทำอย่างเดียว
เคยทำขนมตาลอย่างเดียวไปพิพิธภัณฑ์
อ๋อแล้ว
แต่มันก็ไม่พอขายนะไม่ทันหรอกทำไม่ทัน
มันต้องสองซึ้งสอง
แล้วมีใครสั่งแบบว่าไปอ่าไปเบรกแบบนี้มีไหม
ไม่ค่อยมีนะหลังๆไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ค่อยมี
เจ้าของไม่รับใช่ไหมเบรกอ่ะ
ไม่มีคือไม่รับใช่ไหม
รับน้อยด้วยไม่ค่อยรับ
อ่าเข้าใจเข้าใจมันเหนื่อย เนาะ
ทำไม่ทันมันเหนื่อย
เออทำไม่ทันมันเหนื่อยอ่าเข้าใจ เหมือนตัวเองทอผ้างานสั่งมีเล่นตัวอยู่ตลอดเวลาทำไม่ไหวเหนื่อย
แต่ทำไม่แต่จริงทำไม่ไหว
เออทำไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่มีคนสั่งนะ
อ่าไม่ใช่ไม่มีคนสั่งมีแล้วสั่งรอด้วยนะ ถ้ารอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ต้องรอนะคะ อ่างานแบบนี้นะคะ
เล่นตัวแต่ไม่ค้าทำได้แค่นี้
<laughs> คือศักยภาพของตัวเองมีแค่นี้ <laughs> ค่ะไอ้จริงๆเราก็อยากได้อยู่หรอกนะอย่างทำขนมเนี่ยอืมเหนื่อยเข้าใจเลยอ่ะอ่า ของกินของอะไรนี่ซื้อนี่ไม่ค่อยอยากจะต่อหรอกมันเหนื่อย
สมมติว่าไปเมืองทองนะ ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เออเพราะว่าเราขายห้าชิ้นยี่สิบเนี่ย
อ่า
นึ่งเท่าไหร่ก็ไม่ นึ่งเท่านึ่งเท่าไหร่ถึงจะพอขาย
เราต้องไปอันละสิบบาทเลยอ่ะ
แล้ว นี่เสร็จ
อ่ะยีสยีสนี่ใส่เท่าไหร่คะ
น่าจะหนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วนสาม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสามของซองหรือ
สองสอง
อ๋อซอง <laughs> อ่ะหนึ่งส่วนสามของซองถ้าใส่เยอะเกินเป็นอะไรไหม ครึ่งหนึ่ง อ้าวคุณ คุณทำบอกครึ่งหนึ่ง ครึ่งยัง ครึ่งแล้ว
กะเอากะเอา
อ๋อใช้กะใช้ใส่เยอะเกินไปไรมันจะฟูฟูเกิน
มันไม่ฟู
มันมีความเปรี้ยวครับ
อ๋อ
เปรี้ยวเหรอ
ใช่ใช่ตัวยีสต์มันเปรี้ยวอยู่แล้วไง
อ๋อบะยีสต์มันทำให้เปรี้ยวนะคะถ้าใส่เยอะจัด ถ้าใส่น้อยก็ไม่ค่อยฟู
ใช่ใส่น้อยก็คือไม่ขึ้น
อืมอ๋อ มันก็เรื่องมากเหมือนกันนะยีสต์เนี่ยนะ
น่าจะใส่ตอนที่
เอาคนเบาๆด้วยอย่าคนแรง
น่าจะใส่ตอนที่ปัดนะเนาะมันจะได้เข้ากันดีเนาะ
ไม่มันแรงไม่ได้
ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น
ไม่ได้อีก
เออมันตกใจ
มันตกใจ
ตกใจมันไม่ฟูเลย
มันมีชีวิตมันมีชีวิต
อ๋อใช่ยีสต์มันมีชีวิตค่อยๆคนเดี๋ยวเขาตกใจ
ตกใจมันจะไม่ฟู
ฮะ
มันงอน
มันก็แปลก
จริงๆจริงๆถ้าจะให้ดีมันต้องพักไว้นะครับ
อ๋อต้องพักไว้อีก
ใช่ครับ
ประมาณสัก
ต้องต้องแช่เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงประมาณ
อ๋อสักครึ่งชั่วโมงให้ยีสต์มันเข้ากับเนื้อแป้งของเรา
ให้ยีสต์ให้ยีสต์มาทำงาน
อันนี้เราทำให้ดูก่อน นะคะ
ขึ้นไม่ขึ้นว่ากันอีกทีหน้านี้นะ
เออ
เราเราค่อยชิมเราค่อยชิมอันไม่ขึ้นแล้วกัน
ถ้าไม่ขึ้นก็เป็นเพราะนายีคนแรง
อ่า <laughs> หรืออาจจะตกใจเสียงคนพูดก็ได้พี่ปอแหมพูดอยู่ได้อ่า <laughs> พูดอยู่ได้ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ
รอให้มันขึ้นนิดนึงครับ
อ้าวรอให้ขึ้นแป๊บนึงอ่าจริงๆเราก็ต้องอ่าเซตไว้
ไม่จริงๆจริงๆอันนี้ของพี่ของนึ่งไว้แล้ว
ครึ่งครึ่งชั่วโมง
แน่นะพอนึ่งแล้วมันจะประมาณนี้
คือหน้ามันแตกแบบนี้เลยนะคะอันนี้ร้อนป่ะคงไม่ร้อนเท่าไหร่
จริงๆมันแค่ได้เลยเนาะ
แค่ได้เลย
เอาชิมชิมชิมเลยแล้วกันทั้งนั้น
เอาให้ทุกคนได้ชิม
รัดขั้นตอนไปก่อนนะเพราะว่าอันนี้มันต้องรอยีสต์มันเซ็ตตัว
อ่า
ผ่านไปกี่
อันนี้
กี่ชั่วโมงครับผ่านไปกี่นาที
ผ่านผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ
ประมาณ
ไม่ใช่
อ่ะ
ประมาณสิบนาทีใช่ไหม
ผ่านไปเออครึ่งชั่วโมงอ่า
อ่าผ่านไปครึ่งชั่วโมง
เราข้ามขั้นตอนกันนี่สำเร็จแล้วนะคะนี่
เออ ได้ชิมแล้ว
ร้อนๆอยู่เลยนะคะ
จริงๆขนมตาลมันสามารถแคะร้อนได้ครับ มันแคะง่าย
อ่า นี่มีใครสนใจมาชิมได้นะคะตลาดซาวไฮ่
เอ่อ มะพร้าวเนี่ยโรยนอกก็ได้หรือว่าโรยอย่างนี้ก็ได้
โรยนอก
โรย
แต่แต่แต่โรยตอนนึ่งเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่มันจะไม่บูด
โรยตอนนึ่งไหม ไม่เสีย
อ๋อค่ะ
มันจะไม่ค่อยบูดครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องโรย
ถ้าอย่างนั้นตอนที่เราตักใส่ถ้วยเราก็โรยมะพร้าวไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือเปล่า
ไม่สู้นึ่งไปพร้อมขนม
อ๋อ
คือก็ยังมีความแฉะได้อยู่ดี
ไม่หมายถึงว่ามะพร้าวใส่เข้าไปในนี้นะ
มะพร้าวใส่ไปตอนเนี้ย
แล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปนึ่ง
อ๋อก็ก็ได้ก็ได้
น่า
อ๋
ครับ
จะได้นะ
อ
ก็ได้แต่ว่า
มันเปลืองมะพร้าว
มันจะนิ่มๆอ่ะ
ใช่
แต่มันอาจจะเปลืองมะพร้าวครับ
มันจะไม่อยู่ข้างหน้ามันจะไม่อยู่ข้างหน้าไงมันอาจจะอยู่ข้าง
เอาเปลือกมะพร้าว
ไม่สวยงาม
หลังก็ได้ ใช่เพราะความสวยงาม
เหมือนเหมือนงาต้องจับสลัดออก
ใช่ ว่าลองชิมนะคะอันนี้ลองชิมก่อน อืมอร่อยนุ่ม
อร่อยนุ่ม
อืม
เอาปะเตียงเอา
เอาเดี๋ยวเราชิมอันหนึ่ง
ชิมอ่ะชิมมาหนึ่งจะได้อธิบายถูก
อร่อยนุ่ม
หนึ่งสองสาม
อร่อยนุ่มฟูเอ
โอ้กินทั้งอันเลยเหรอ
อ
แล้วเวลาเวลาเวลานึ่งก็คือตักเต็มถ้วยเนาะเต็มถ้วยแล้วพอมัน
ให้เขาฟูเอง
แล้วมันก็ฟู
ใช่ครับ
ไม่มันไม่ล้นออกเหรอไอ้เหี้ย
ใช่ครับ ไม่ล้นไม่ล้นครับขนมตาลไม่ล้น
แล้วมันจะดันขึ้นไปเฉย
มันไม่ได้ล้นขนาดนั้นมันล้นแบบ
มันไม่หวานมากกำลังดีนะคะ ก็หอมตาล
ก็ก็อยากให้หวานกว่านี้ได้
อ่ะย้อน ย้อนเวลากลับไปดู
น้ำเต็มถ้วยเลย
ได้ครับ
อืมมันไม่ฟู
มันมีช้อนตักไว้อันนั้นนะพอดีพอดีถ้วยใช่ไหมกระบวยเล็ก
ใช่ ครับ กระบวยที่เราใส่มันก็พอดีครับ
อืมอืมพอดี ด้วยความที่ทำเป็นประจำนะคะ อุปกรณ์ก็มีพร้อมนะคะ อ่า หลังจากสุกแบบนี้แล้วนะคะ เก็บไว้ได้ระยะเวลา
เอ่อ เช้าถึงเย็นเนี่ยได้ครับ
เช้าถึงเย็นได้เอาแช่ตู้เย็นมีไหม
ใช่ครับ ถ้าตีว่าสิบสองชั่วโมงได้แช่ตู้เย็นได้ครับแช่ตู้เย็นได้อยู่
อ๋อแช่ตู้เย็นได้
อยู่ได้นานกว่านั้น
อ๋อได้ประมาณสองวัน
วันก็ข้ามวันอ่ะ
ข้ามวันได้นะคะ
ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นขนมสดเนาะยังไงก็ซื้อแล้วเราก็น่าจะต้อง
ก็ทานเลยดีกว่า
กินเลยทานเลยอร่อยกว่านะคะโดยเฉพาะตักออกจากหม้อร้อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้นุ่มมากนะคะ
ไม่เปรี้ยวไหม
ไม่ไม่เปรี้ยว
ถ้าถ้าเป็นโบราณมันจะเปรี้ยว
อืม
เปรี้ยว
เดี๋ยวเรากินอีกคำ
มันเปรี้ยวเพราะยีสต์เพราะเราเราต้องเราต้องไปตาก ขนม ขนมตาลชิมได้นะครับ
กินเยอะๆกินเยอะๆพูดไม่ออกเต็มปาก
ขนมตาลติดคอ
<laughs> น้ำตาลติดคอที่จริงอ่ะอ่าขนมตาลกับอะไรนะ ถ้วยฟูอ่ะ
มันมีความคล้ายกัน
อ่าคล้ายกันอ่ะ มันกินแล้วเหมือนมันเหมือนเขาฝืดคอเราเป็นคนก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ
กินแล้วก็น้ำลายจะออกหน่อยๆ
อ่า เราไม่ค่อยชอบ ว่า ใช่ไหม ค่ะ อ๋อมันจะเข้ากันนะคะกับ กาแฟดำก็ดีนะพี่นะ
ก็ อันนั้นคือสิบห้านาทีโดยประมาณ
ค่ะ อ๋อนึ่งอีกสิบห้านาทีนะคะก็สามารถเอาออกได้เลยนะคะ ปกติอ่าร้านอื่นเขาก็จะใส่เป็นกระทงนะคะอ่าเนื่องจากนะคะลูกค้าจำไม่ได้นะคะอีแบบนั้นนะคะจำไม่ได้นะคะก็เลยต้องใส่เป็นถ้วยนะคะถ้วยแบบนี้นะคะก็จะขายดีนะคะ
ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยมันฟูตอนตอน มันก็จะยุบเลยยุบในซึ้งเลย
อ๋อ
มันก็จะเป็นขนมถ้วยเลย
อัน ถ้าสมมติอ่ะเรานึกว่าถึงสิบห้านาทีแล้วมันยังไม่ถึงสิบห้านาทีมันยังไม่ทันสุกดีเราเปิดดีมันจะมีผลอะไรไหม
ก็สิบนาทีเลยก็สิบมันต้องสม่ำเสมอ
ค่ะ คือนับเวลากะไม่ใช่กะนับเวลาเลยเนาะสิบห้านาที
อ่ะส่วนใหญ่เวลาจะเราจะเช็คเนี่ยเราก็ประมาณสิบห้านาทีเราก็เช็ค
อ๋อสิบห้านาที
ว่าแป้งมันสุกไม่สุก
ค่ะคือสิบห้านาทีแล้วไม่ต้อง
เวลา เวลาเราเช็คเราก็เอาพายเนี่ยกดลงไปเราก็รู้แล้ว คือแป้งถ้าเนื้อแป้งมันยังเปียกอยู่มันก็คือยังไม่สุก
อ๋อถ้าว่าถ้าว่ายังไม่สุกนี่เราจิ้มไปเหมือนเนื้อแป้งที่ไม่สุกมันต้องติดช้อนขึ้นมา
ใช่ มันก็จะหนึบติดขึ้นมาเลย
อ๋อ อันนี้เป็นข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
แล้วก็ขนมนึ่งมันส่วนใหญ่ไม่เปิดบ่อย
ไม่เปิดเลย
ใช่ใช่
ไม่รู้ดิเราดูว่าเอ๊ะสุกหรือยังวะ
เอ๊ะมันสุกหรือยังเงี้ย
สุกหรือยังนะเราก็สงสัยนะ
คนโบคนโบราณเขาจะใช้ธูป
ใช้สู้ใช้อ่า
ธูปเท่าไหร่นะแม่ก้านหนึ่งไง
ก้านหนึ่งก้านหนึ่ง
ธูปก้านหนึ่งจุดธูปก้านหนึ่งหมดธูป
ก้านหนึ่งสุกพอดี ถ้าลมพัดแรงมันน่าจะไวกว่านั้นนะ
พอดี โบราณเขาใช้ธูปก้านหนึ่งแม่เนี่ยเขาทำขนมนึ่งเขาจะใช้ธูปก้านหนึ่ง
อ๋อมีวิธีสังเกตแบบนี้แต่เรานี่โอ้โหไม่สังเกตละอ่ะ
ไม่ได้ไหวอะไรนะพี่ก้าน
กะเวลาทุ่มหนึ่งดอกนะสุกแน่นอน
ใช่ก็ ใช่ธูปหนึ่งดอกสุกแน่นอน
อ๋อค่ะ
เอาเป็นเกร็ดความรู้สมัยก่อนเขาก็ทำกันอย่างนี้
ใช่เนื่องจากไม่มีนาฬิกาดูเนาะก็นี่แหละก็
ใช่ครับมันเป็นการกะเวลาที่แม่นยำที่สุดตัวหนึ่ง
ก็ตรงอยู่เหมือนกันนะ อ่า มันก็คลาดเคลื่อนไปไม่เท่าไหร่หรอกนะคะสำหรับการอ่าปักธูปจุดธูปนะคะเป็น
อ่าการเคลื่อนไม่เท่าไหร่ เอ๊ะ
กะเวลา
เราจะรอดูอนุสุกเลยไหมไม่ต้องนะ
อ่าไม่ต้องนะคะอันนี้เราข้ามขั้นตอนเลยนะคะอันนี้เป็นเดือนศุกร์แล้วนะคะอ่าใครสนใจนะคะมาชิมได้นะคะที่ตลาดซาวไฮ่นะคะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับผมก็ ก็มาเรียนรู้อยากมาเรียนรู้มาสอบถามอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ ตลาดเราก็เป็นตลาดที่เรียนรู้แลกเปลี่ยนด้วยเนาะถ้าใครถ้าใครแบบสนใจว่าอยากทำขนมอะไรหรืออะไรที่มันมันมีในตลาดเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะของผมเนาะก็สามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สอบถามกันได้นะครับ วิชานี่ไม่ห่วงให้ฟรีไม่ขายสูตรด้วย <laughs> ให้ฟรีเดี๋ยวไปหัดเอากว่าจะเป็นได้ก็ต้องหัดเอานะครับ โอเคนะครับก็ของผมก็สำหรับขนมตาลวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะหยีนะคะน้องหยีนะคะจากไร่อู่ไทยนะคะใครสนใจขนมหวานก็เชิญได้นะคะแล้วก็มีเมี่ยงด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบการ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ อ่า Facebook นะคะของตลาดซาวไฮ่เราด้วยนะคะแล้วก็ในช่อง TikTok ของเราด้วยนะคะ พบกันในนะคะสำหรับวันเสาร์หน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ